สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้องเขาเป็นประจำเหมือนเดิม เขาซ่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับฟังพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากดติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าอยู่นำกันไปโดนๆเป็นไดน้อทั้งอุดรหนองคายทั้งนครสวรรค์พี่น้องบ้านเฮาฟังทั้งเวียงจันทน์เป็นไดน้อ เอฟ ซี คิดฮอดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาคุยกันเรื่องก่อนสิเข้าคอร์สยี่สิบเอ็ดหรือสิบสี่มื้อเฮาต้องเฮ็ดหยังมันก่อนไก่แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไปเด้อพี่น้องแต่มือใหม่เพิ่นบ่ฮู้ดอกเออนั่นล่ะฟังคลิปจบลองคอยคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันพี่น้องอ่านั่นล่ะเข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันสิโดนก็คือปุ๊บได้ไก่มาตัวนึงหรือเฮาหรือว่าคัดผ่านจังซี้หรือว่ามักจังซี้นะไก่อืมมักแห้งมักไปซื้อมาจังซี้ว่าเข้าตาแล้วล่ะตัวนี้ก็มาเลี้ยงมาครอบซุ่มพี่น้องครอบซุ่มเข้าน้ำกาดแดดป้อนกระชายตัดซ้ำข้อมือบอระเพ็ดตัดซ้ำข้อมือบอระเพ็ดก็เอาไปล้างน้ำพึ่งแดดจักแดดหนึ่งก่อนเออบักเขือเทศบักแตงก็ให้มันกินอย่างละชิ้นพี่น้องยามมื้อเช้าอย่าลุกก่อนไปซื้อมานำร้านก็ได้ซื้อมานำร้านปุกละร้อยล่ะพี่น้องเลี้ยงสมุนไพรก่อนแรกๆอย่าฟ้าวไปซื้อยามาเลี้ยงเออแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่เออเลี้ยงให้มันสมบูรณ์แดงมาในทางในก่อนเข้าน้ำกาดแดดเจ็ดมื้อเฮาก็เอาไปเตะเบิ่งซ้อมน้ำมูลล่ะเออซ้อมไก่มันทันได้มีกำลังดอกใหม่ๆซ้อมยกหนึ่งคันมันได้นั่นล่ะมันเตะบ่ทันได้เป็นดอกมันเตะบ่ทันได้ถูกดอกบางตัวมาโลกโป๊กเป๊กกันล่ะขาก็อ่อนเออบางเที่ยจับลำดึงๆมันๆก็บ่ได้เออบางเที่ยมันบ่ทันหยังดอกแรกๆอ่ะอืมอย่าฟ้าวไปตกใจปุ๊บเอามาพักมันจักสองมื้อเตะวันอาทิตย์น่ะหรือวันเสาร์ก็ได้พักมันสองมื้ออืมมื้อที่สามก็มาเข้าน้ำกาดแดดมันคือเก่าปกติอืมบินหัวซุ่มก็ว่าไปออกกำลังกายอืมไก่ใหม่ๆอย่าฟ้าวออกกำลังกายหนักกะบินหัวซุ่มออกกำลังกายเอาที่ถนัดน่ะพี่น้องออกกำลังกายน่ะเออนั่นล่ะก็เข้าน้ำกาดแดดคือเก่าล่ะป้อนสมุนไพรป้อนมะเขือเทศอืมกระชายบอระเพ็ดถั่วดินถั่วลิสงน่ะป้อนให้มันกินซุเช้าก็ได้อืมบำรุงมันเสริมยาอย่าฟ้าวไปซื้อมาเลี้ยงไก่ใหม่ๆให้มันสมบูรณ์ไปแต่ทางในเออ ปุ๊บฮอดวันอาทิตย์หรือวันเสาร์มาก็เอาไปน่วม เอาไปน่วมยกหนึ่งพี่น้องอ่าน่วมยกหนึ่ง น่วมกับไก่น่วมล่ะหรือ หรือกับไก่ที่เขาเลี้ยงคู่กันไปก็ได้น่วมมันอ่า นั่นล่ะ ยกหนึ่ง กลับมาก็มาพักมัน มื้อหนึ่งสองมื้อยามมื้อเช้ามาก็มาเฮ็ดคือเก่า เข้าน้ำกาดแดด ออกกำลังกาย ป้อนสมุนไพรคือเก่าล่ะพี่น้องที่ผมบอกไปล่ะเออ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ ครบเจ็ดมื้อ <coughs> ก็เอาไปเตะเบิ่งยกหนึ่ง อืม ครบเจ็ดมื้อเอาไปเตะเบิ่งยกหนึ่ง นั่นล่ะ ก็เอากลับมาพักสองสามมื้อ ก็เข้าน้ำกาดแดด ป้อนบักเขือเทศบัก กระชายไปอืม ยาอย่าฟ้าวไปซื้อมา มาเลี้ยงมันเป็นหยังผมคือเน้นว่ายาอย่าฟ้าวไปซื้อมาเลี้ยงมันไก่ใหม่ๆไก่ใหม่ๆอย่าฟ้าวไป ใส่ยาเลี้ยงใส่สมุนไพร ก่อนให้มันสดมันแดงมันสิแดงขึ้นมาดอกพี่น้อง ได้ ได้หลายๆมื้อได้มันฟิตได้มันสิแดงขึ้นมาเองมาดอกแดงดันออกมานำโตอย่าฟ้าวไปว่าไก่คือบ่แดงบ่แดง อืมเลี้ยงแรกๆเดือนที่สองมันสิเริ่มแดงเริ่มหยังดอกอ่า นั่นล่ะ ก็ไป เจ็ดมื้อ เตะ แล้วก็มาพัก สองสามมื้อออกกำลังกายเข้าน้ำกระแดดป้อนมะเขือเทศ อืม ครบอาทิตย์หนึ่งไปปั๊มโอ้ครบอาทิตย์หนึ่งไปลงน่วมเออลงน่วม มันสิเปลี่ยนสิบสี่มื้อได้พี่น้อง เออได้สองยกก็ได้ ลงน่วมก็มาพักมันมื้อสองมื้อก็มาเลี้ยง เข้าน้ำกาดแดดออกกำลังกายอีก <coughs> คือเก่าป้อนสมุนไพรยามมื้อเช้าหั่นล่ะ ออกกำลังกายเบาๆไปก็ บินกล้อง ก็เอาที่ถนัดล่ะพี่น้องเออครบเจ็ดมื้อ ก็ไปเตะ ก็มาพักมัน ก็ลงน่วม เตะมันเทียละยกพี่น้อง เตะมันเทียละยกเทียสุดท้าย จังค่อยเตะมันสองยกบ่บ่บ่ต้องไปเตะฮอดสามยกไก่ที่เฮาเลี้ยงมาสมบูรณ์สมบูรณ์จะบ่ต้องจังได๋มันก็ได้คือเก่าเลี้ยงจนว่ามันได้เจ็ดยกน่ะพี่น้อง <coughs> มันสิเข้าพู้นเด้ สิบสี่มื้อ เจ็ดมื้อ เจ็ดมื้อเตะ แล้วก็น่วมเนาะเป็น สิบสี่มื้อเนี่ยสิได้สองยก เดือนหนึ่งสิได้สี่ยก สองเดือนพี่น้องแปดยกพอดีสองเดือน สองเดือน เลี้ยงไก่หนุ่มมันสิสมบูรณ์มันเองดอกสองเดือนเฮาเลี้ยงเฮาปั้นมันอยู่เนี่ย เออ ครบสองเดือนพอดี มันสมบูรณ์มันสดเฮาออกกำลังกายอย่าไปเร่งมันอย่าไปนั่นมัน เออ ครบสองเดือนมันสิได้แปดยกพอดีพี่น้อง นะ เที่ยที่สองมันสิไปเตะจากสองยก อืม ก็แค่นั้นบ่ต้องฮอดสามยก ก็มาพักมัน อืม ไก่มันสิแข็งแรงมันสิสมบูรณ์มันสิดีมันสิ มันสิ แข็งปึ๊กได้หมดทุกอย่างน่ะพี่น้อง แล้วก็ค่อยไปไล่แข็ง แล้วค่อยเข้าคอร์ส เข้าคอร์สสิบสี่มื้อหรือ ยี่สิบเอ็ดมื้อก็ไปไล่แข็งน่ะตีได้เลยพี่น้องตีได้หลายยก เออ บ่ต้องบ่ต้องห่วงบางคนว่าโอ้ยไก่เตะ ซ้อมได้ต่อเนื่องสามยกสองยกก็พอตอนเฮาซ้อมนะ บาดเฮาไปเตะเฮาไปไล่แข็งสามยกก็ได้สี่ยกก็ได้เพราะไก่เฮาเลี้ยงมาเป็นสองเดือนแล้วสมบูรณ์ มันได้ กำลังมันดีแล้วนะ นั่นล่ะแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่านไป ผู้ลางคนน่ะเห็นเด็กน้อยอยู่แถวแถวบ้านแหละพี่น้อง บ่เด็กน้อยล่ะก็เล่นไก่มาโดดแล้วล่ะได้ไก่มาปุ๊บ ซ้อมว่ามันเก่ง อืมเตะเบิ่งสองเที่ย ไปเข้าคอร์สแล้วแม่พี่น้อง เข้าคอร์สยี่สิบเอ็ดมื้อพะนะเร่งมันเร่งมัน บาดไปตีสังเวียน บ่โจมกับแพ้ ไก่เก่งๆน่ะเป็นหยังคือผมคือคือคือวางซั่นเพราะว่ามันมันถ้ามันถ้าได้แข็งแรงไหมพี่น้องมันซ้อมบ่ทันได้ แพ้คือเก่าได้จิ้มคือเก่าไก่เก่งๆเสียไก่เบิด อืม นั่นล่ะผมถึงมาเว้าสู่น้องๆนุ่งฟังก่อนสิเข้าคอร์สสิบสี่มื้อหรือยี่สิบเอ็ดมื้อเนี่ย เราต้องเลี้ยงมันมาเป็นสองเดือนบ่เด้อพี่น้อง สองเดือนเต็มๆน่ะ อืม จั่งค่อยสิได้เด้ แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่า ฟังแล้ว ก็ อันไหนมันดีก็คอมเมนต์มาแนะนำน้องๆนุ่งได้ครับ เอาซ้ำนี่แหละครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ